มานานแล้วแต่ไม่กล้าถามแต่พอดีว่า เหมือนวันนี้ท่านอาจารย์พูดนิดนึงอะค่ะก็เลยทำให้มั่นใจว่าความคิดที่เคยคิดเนี่ยน่าจะ ถูกต้องก็คือ เคยถามพระสงฆ์ ท่านหนึ่งอะค่ะท่านจะบอกว่าการจะเจริญวิปัสสนาให้ได้มี เหมือนกับว่าจะให้ถึง มีความเจริญก้าวหน้าขึ้นเนี่ยจะต้องเรียนอภิธรรมถึงจะมี ความเจริญก้าวหน้าไม่งั้นเนี่ยจะไม่สามารถ มีความพัฒนาทางการปฏิบัติได้ตอนนั้นใจจิตก็เหมือนกับว่าคิดว่าเหมือน หนูต้องไปเรียนอภิธรรมแต่ว่าเหมือนกับพระ ท่านอาจารย์ไม่เคยเน้นเลย ก็เลยอยากจะให้ท่านอาจารย์ กล่าวถึงเรื่องนี้ขยายความให้ชัดเจนนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่ปฏิบัติธรรมและจะมีความก้าวหน้าเนี่ย คนผู้ปฏิบัติเนี่ยจำเป็นจะต้องไปเรียนถึงขนาดอภิธรรมที่แค่ฟังแล้วหนูก็ไม่ค่อยจะเข้าใจเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
ทุกคำถามดีมากนะ ตอบ สั้นๆก่อนฟันธงก่อนแล้วไม่จำเป็น ไม่จำเป็นอย่างผมเนี่ยก็ไม่เคยเรียนอภิธรรมนะไม่เคยเรียน มีคนมาชวนอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่เคยไปเรียน นะ พระอภิธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่ พระพุทธเจ้าเนี่ย ไปสอนพระมารดา ในสวรรค์ชั้นดุสิตนะ แล้วก็มาบอกพระสารีบุตร เป็นเรื่องของจิตล้วนๆนะ ซึ่ง เมื่อเราเห็นธรรมรู้ธรรมเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะเห็นของมันเอง เห็นของมันเอง แต่ไอ้ความเห็นของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันด้วย แล้วแต่ปัญญาแต่จิตเนี่ยมันเห็นเหมือนกัน แต่ความลึกซึ้งในการเห็นเนี่ยจะต่างกันไปแล้วแต่การสั่งสมมาแต่ละคน นะ พระอภิธรรมเนี่ยเป็นเรื่องของจิต ขนาดจิตหนึ่งแต่ว่า พระพุทธเจ้ามาขยายเหมือนใช้แว่นส่องขยายแว่นขยายออกมาให้ดูว่ามันเป็นอะไรเท่านั้นเอง แต่ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น อย่างหลวงปู่ชานั้นก็ไม่เรียนอภิธรรม หลวงปู่มั่นนั่นก็ไม่เรียนเห็นไหมท่านก็เป็นอาจารย์ใหญ่สอนได้การเรียนอภิธรรมไม่เรียนอภิธรรมเนี่ยไม่ได้หมายถึงเป็นเครื่องวัด ความก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรม เรียนอภิธรรมเนี่ยได้แค่ความจำ หลวงปู่ชาบอกว่าในนั้นเนี่ยเขาไม่แบกคัมภีร์เข้าไปนะเห็นไหม ไม่แบกคัมภีร์เข้าไป หลวงตามหาบัวไปหาหลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นบอกว่ามหาวางคัมภีร์ไว้ก่อนนะวางตำราไว้ก่อน ยิ่งเรียนพระอภิธรรมเนี่ย ยิ่งบรรลุธรรมช้า เพราะว่าความคิดความจำเนี่ยมันจะปิดความเห็นเอ๊ะเจริญไปเอ๊ะตรงนี้ใช่นะใช่หรือเปล่าเนี่ยใช่หรือไม่ใช่อะไรต่างๆนะไม่ใช่ พอจะรู้ว่าที่ถามเนี่ยหมายถึงใครนะซึ่งก็มีคนนับถือเยอะ ก็สอนเอาอภิธรรมมาปรับใช้แต่ก็เป็นแค่ความคิดความจำ ถ้าคนเรียนอภิธรรมและบรรลุธรรมแล้วเนี่ยเขาจะไม่ด่าครูบาอาจารย์ ไม่ด่าครูบาอาจารย์แรงๆอะไรเงี้ยนะ ไม่ตำหนิหลวงตามหาบัวไม่อะไรพวกนี้หรอก นะไม่จำเป็นการเรียนอภิธรรมเนี่ย เอาไว้บรรลุธรรมก่อนแล้วไปเรียนก็ได้ ไปเรียนก็ได้ แต่เกิดระหว่างเรียนขึ้นมาเป็นอะไรขึ้นมาก็จะเสียใจใช่ไหมแทนที่จะเวลามาปฏิบัติธรรม นะครับ แล้วเรียนพระอภิธรรมเนี่ย มันจะทำให้เราหลงได้ เพราะว่าความเชื่อมั่นในตำรา มันจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ที่หลวงตามหาบัวบอกว่า เรียนก็อย่างเห็นก็อย่าง ใช่ไหมเห็นก็อย่างแล้วมันก็จะตีกันสุดท้ายก็ไปไม่รอด สุดท้ายก็ไปไม่รอดเอ๊ะจะไปทางไหนดีนะตำราว่าอย่างนี้พอปฏิบัติมาเจออย่างนี้ มันยังไงกันแน่ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์ชี้แนะก็สุดท้ายก็ทิ้งการปฏิบัติ ชีวิตก็ล้มเหลวไป ไม่ใช่ว่าพระธรรมแล้ว ไม่ดีนะก็ดีในแง่ของพระคัมภีร์ในแง่ตำรา เราเรียนได้แต่ขณะเดียวกันต้องรู้เท่าทันในตำราด้วยว่าเรียนแล้วก็ต้องวาง ส่วนปฏิบัตินี่ก็ เราก็ปฏิบัติไป นะ การจะบรรลุธรรมเนี่ยไม่จำเป็นต้องเรียนพระอภิธรรม อันนี้เรายืนยันได้เลย ยืนยัน การบรรลุธรรมเนี่ยนะฟังดีๆนะ พระเจ้าบอกว่าจะบรรลุธรรมเนี่ยก็มีทางเดียวคือสติปัฏฐานสี่ ท่านไม่เคยบอกเลยว่า คือพระอภิธรรมใช่ไหมเราจะเชื่อพระพุทธเจ้าหรือจะเชื่ออาจารย์คนนั้นล่ะ พระเจ้าไม่เคยสอนเลยมีไหนไปดกลงไปหาดูซิว่าต้องเรียนอภิธรรมก่อนนะถึงจะบรรลุธรรมไปดูสิไม่มีหรอก มีแต่ว่าต้องเจริญสตินะเห็นไหมต้องเจริญสติปัฏฐานสี่นะเป็นเอโกมัคโคนะ ใช่ไหมนั่นแหละ แล้วพระอภิธรรมเนี่ยก็ มีการสังคายนาพระไตรปิฎกมีหลายครั้งนะพระไตรปิฎกประกอบไปด้วยสามส่วนคือพระวินัยพระสูตรนะเรื่องเล่าที่พระนนท์เล่าแล้วก็พระอภิธรรม มีการสังคายนาหลายครั้งมาก ในบางครั้งเนี่ยไม่มีพระอรหันต์อยู่เลย การสังคายนาพระอภิธรรมหรือพระไตรปิฎกก็เป็นไปตามความคิดความเข้าใจของพระปุถุชน เราอ่านแล้วเรารู้เลยว่าตรงนี้ไม่ถูกต้องนะ อย่างบางอันเราอ่านแล้วเนี่ยพระรูปนี้บรรลุด้วยฌานนั้นฌานนี้ไม่ใช่เลยนะ ไม่ใช่เลย ไม่ใช่ แต่อันที่บอกว่าพระรูปนี้บรรลุด้วยการเจริญสติอันนั้นสติอันนี้อันนี้ใช่ มีนะอ่านแล้วยังตกใจเลยตรงนี้หลุดมาได้อย่างไรนี่แสดงว่าในการสังคายนาครั้งนั้นเนี่ย มีแต่พระได้ฌาน พระอรหันต์ไม่มี ก็เลยเข้าใจว่าการได้ฌานคือนิพพาน นะ ดังนั้นเนี่ย ยิ่งเรียนเนี่ยเราต้องยิ่งมีปัญญากำกับด้วย บางทีเราไปถูกแล้วเนี่ยแล้วเราไปเรียนอีกอย่างหนึ่งเราก็เริ่มสงสัย ความสงสัยก็จะทำลายความก้าวหน้าของเรา แต่เรียนได้นะไม่มีปัญหาเรียนได้แต่ว่าเรียนเพื่อรู้ รู้แล้วก็วางกันนิดหนึ่ง พอปฏิบัติก็อีกอย่างหนึ่ง นะเข้าใจนะ พระอภิธรรมไม่ใช่เครื่องวัดความก้าวหน้าของการปฏิบัติอยู่ที่ความเพียรเดินมรรคถูกหรือเปล่า ในมรรคมีองค์แปดเนี่ยมีพระอภิธรรมไหม ไม่มี ดู
ขอบพระคุณมากเลยค่ะเพราะว่าในส่วนตัวหนูก็ค่อนข้างมั่นใจว่าไม่น่าจะใช่เพราะว่าไม่เคยเห็น อาจารย์ทรงกฎหรือว่า ครูบาอาจารย์จะเน้นตรงนี้ค่ะแต่ว่าหลายหลายครูบาอาจารย์ก็จะเน้นนะคะแต่ว่าหนูกลับคิดว่าการที่เรียนพระอภิธรรมแล้วมันเหมือนกับว่าจะทำให้ตัวเองคิดว่าเก่งกว่าคนอื่นหรือเป็นมานะที่หนูว่ามันอาจจะยากตอนสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะคะก็ขอบคุณมากเลยค่ะที่ท่านอาจารย์ได้ยืนยันแล้วหนูก็คือ อยู่ตรงที่สติเนี่ย จะทำให้เหมือนมีความก้าวหน้า ตรงนี้
สาธุ
ขอบพระคุณค่ะ
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ เรียนพระอภิธรรมแล้วจะทำให้มีมานะใช่ไหม
ใช่ค่ะคือคิดเอาเองอะค่ะว่าเหมือนกับว่าเพราะว่าจะเจอเพื่อนปฏิบัติธรรมหลายคนก็คือบอกว่าเหมือนบางทีจะ พยายามให้เขามาลองวิธีใหม่เขาก็บอกอุ้ยเขา ได้อภิธรรมขั้น เยอะแยะแล้วเขาก็คือจะไม่ลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือคิดว่าเขารู้มากแล้ว
ก็ปล่อยเขาโง่ปล่อยให้เขาโง่ต่อไปให้เขาโง่ต่อไป
นะคะ
เมื่อกี้ ที่คุณขวัญพูดนะถูกเลยนะเรียนอภิธรรมแล้วทำให้มีมานะ มีความถือตนแล้วไม่ฟังใคร นะอย่างอาจารย์บางคนเนี่ยที่สอนอยู่ทุกวันเนี่ยนะ ไม่ฟังใคร เห็นไหมมีมานะไม่ฟังใคร ใจเขาก็มืดบอดอยู่ตรงนั้นเท่านั้นเอง ตรงนั้น ไม่ฟังใคร เขาก็ได้แค่ความจำความคิดแล้วบางอย่างก็ นำพาผู้คนไปในทางที่ผิดๆนะ นะเรียนยิ่งเรียนเนี่ยยิ่งมีมานะแล้วเราจะเรียนทำไม เพราะว่าพระเจ้าสอนให้วางมานะ แต่เรียนได้เพื่อความรู้เนี่ยเรียนได้อ่านได้อะไรได้ แต่ก็ให้เข้าใจว่า ศึกษาเพื่อรู้ศึกษาเพื่อรู้แต่จะไปมุ่งหมายว่า เรียนวิธรรมแล้วเนี่ยจะสำเร็จธรรมคนละเรื่องกัน คนละเรื่องกันนะ สาธุนะคำถามดีสาธุ
ค่ะ
<laughs> เรื่องนี้ก็มีการถกกันเยอะมากแม้กระทั่งในหมู่ผู้สาก็เหมือนกัน ต้องไปเรียนอภิธรรมก่อน <laughs> ก็ บางทีก็มีการเชิญอาจารย์บางคนที่สอน อภิธรรมสอนเรื่องจิตเจตสิกอะไรต่างๆเนี่ย ไปสอนผู้สาสอนต่างๆผลก็คืออะไรรู้ไหม ทุกคนงงมากว่าไอ้นี่อะไรกันใช่ไหมนี่อะไร ไม่มีใครได้อะไรเลย มีแต่ความมึนงงสงสัย เหมือนเราไปฟังพระบางรูปอะแสดงธรรมะนี่แสดงอะไรไม่เข้าใจเลย งงไปหมดสับสนไปหมด แต่ถ้าพระพุทธเจ้าแสดงเนี่ยคนรู้จริงก็แสดงมันไม่ได้ยากอะไรไม่ได้สับสนอย่างนั้น ใช่ไหมมันเป็นเรื่อง ที่เราแสดงเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่อง ที่ยุ่งยากวุ่นวาย อย่างไปแสดงที่ศาลล้มละลายกลางเนี่ยก็ผู้ใหญ่ก็ชมนะแต่เราก็เฉยๆบอกว่า ท่านทรงกลดเนี่ย มีความสามารถในการแสดงธรรมสูงเอาเรื่องโลกุตละมาแสดงให้เห็นภาพ มาทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย ไม่งั้นคนที่ศาลก็ไม่เข้าใจหรอก ถ้างูแต่ไปแสดงพระอภิธรรม เจตสิกก็มีพูดบ้างเล็กน้อยเพราะมีคนถามมาแล้วนั่นเอง คนที่เขาฟังก็บอกเออทำไมมันไม่เห็นจะยากอย่างที่เคยฟังมาอะไรเงี้ย บอกอ้าวไปฟังคนที่ไม่รู้จริงนะ คนรู้จริงก็จะสอนไม่ยากหรอกสอนง่ายๆสอนเรื่องอารมณ์เนี่ยลองบูชาไปดูเลย พระธรรมเทศนาท่านน่ะทุกกันนะสอนแต่เรื่องอารมณ์ ไปดูเถอะท่านก็สอนแค่นี้ไหม <laughs> สอนสติสอนอารมณ์สอนจิต มีอยู่แค่นี้แหละ ส่วนพระอภิธรรมเป็นเรื่องรายละเอียดปลีกย่อย ซึ่งไม่จำเป็นเวลานิพพานเราไม่ได้แบกพระอภิธรรมไป นะ สาธุนะ <laughs> เข้าใจนะเคลียร์นะโอเค